นี่นะครับเราจะมาดูการสาธิตการช็อต สำหรับ ช็อตป๊อกนี่ยังไงครับ ต้องใส่อะไรบ้าง สเวฟ โอเค ต่อไปมะนาว
หนึ่งซีก ทำภาพอีก
ฮึบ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 
มาก
ไม่มีลีลาแล้ว
อืมนี่อะไรครับอันนี้อะไร
เกลือครับ
ภาษาฝรั่ง
Sugar.
เฮ้ยน้ำตาล น้ำตาล สอง
ดูเชื่อมานะใช่เหรอ
อะไรครับภาษา
อาหารแล้วครับเอ้ย
Salt.
อืม
Salt ครับ
โอเคต่อไปยังไงต่อครับแนะนำวิธีด้วย อะไรครับ
มือครับ
อ๋อ
แอน
Hands hands on แก้ว
ครับ
อ่อนด้วย
ออนกา
ปิดปิดให้แน่น ปิดให้แน่นแล้วก็
ปึ๊บ
มันอย่างเงี้ยเออ
ดูครับดูกินดู
What?
เป็นไงครับ
What?
เยี่ยมครับ
ขอสามคำครับสำหรับช็อตนี้
สุดยอดมาก
ฮึบฮึบ สักช็อตไหมครับคุณอะ
นะครับ
ต่อไปดูขอช็อตของคนนี้ครับ
โอ้
แน่นอน
อะไรครับอันนี้อะไร
มะนาวครับเดี๋ยว
มะกรูดได้ไหมครับ
มาหามะนาวนี่ครับน้ำมะนาวเห็นไหมครับเนี่ยเยอะครับ
มะ <laughs> เอ้ยชิ้นชิ้นเมื่อกี้เหรอครับ
ครับผม
<laughs> มะกรูดได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
ทำไมครับ
ผิวมันจะหนาเกินครับผม มันจะทำให้เราไม่ค่อยมะเร็ง
อันนี้อะไรครับ
Sugar.
<laughs>
เอ้ย
เอ๊ะมันไม่หวานแย่ครับเนี่ย
ซอ
เพื่อบอ
ซอครับผมครับ
ใส่ทหารลงไป
เค็มแต่ดี
แบ๊ก
อันนี้ทำอันนี้นี่คืออะไรครับเหมือนเมื่อกี้ป่ะ
ปิดครับเหมือนเมื่อกี้
อ๋อเหมือนเมื่อกี้ปิด
เอามีลีลา
ขอขอขอแบบพริกด้วยนะครับแบบ
นี่นะ
จดอปจ้าเฮ้บเฮ้บเฮ้บเอ๊ะ
เอาเลยครับผม
อ๋อ เยี่ยมมากเลยครับผม
นี่เหมือนอีโนเนาะ เออขอสามคำครับ
จี๊ดมาก
โอ้กินมาสามคำแล้วครับ
อ๋อ
อันนี้ดีกว่าครับแน่นอนครับ
โอ้ยดูนมใหญ่มากครับแบบ
มะนาวเชื่อม ขอลาไปแล้วครับผม